เออแล้วตีเหยื่อหลุดได้ไงวะ
เออ เราจะตัวเบ็ด
ถ้าตีเฉยๆหยุดหลุดเฉยๆนะ
เออ
เลอะเทอะ
มันติดกิ่งไม้ไง ไหนอ่ะ
เฮ้ยอยู่ตรงหน้าระวังด้วย นั่นไง
โอ้ยโอ้ย
ว่าแล้วกูบอกแล้วให้ระวังไง
โอ้ยขึ้น
เออแล้วทำไมก็ต้องกัดใกล้ๆด้วยวะไอ้ห่าฮะ
โอ้ยสั่นเลยสัตว์
เออ ก็เป็นโรคอะไรวะต้องกัดใกล้ๆไอ้เวร
เอาละวุ้ยมันเอาละวุ้ย
โอ้ยจังหวะมันไม่พอเดี๋ยวพี่กวนไว้เดี๋ยวกวนไว้
เดี๋ยวดิพันกันยุ่งไปวัด
เฮ้ยเดี๋ยวมันไปฝั่งโน้นเฮ้ยกวนไว้
เดี๋ยวมึงตาย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยทำไปดูมือทำไปดูมือ
อยู่ไหมอยู่ไหม
ทำไปดู
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย ทำไปดูมือ ทำไปดูมือ
อยู่ไหมอยู่ไหม
ทำไปดูมือเหี้ย
อยู่เปล่า
ไม่อยู่ วัดกัดโดนด้วยกันไปดูมือ
โอ้ยอ่อนทุกวะ
ไม่โดนไม่โดนไม่เบ็ดไม่ทะลุเจ็บ
อ๋อเออ
เบ็ดไม่ทะลุ
เว้ยอ่อนยิบหายคน
อันเบ็ดหลุดมือ
แล้วมึงตกปลามากี่ปีเนี่ยเอาเดี๋ยว เพิ่งหัดตกปะเนี่ย ป่ายังคนเพิ่งหัดตกปลา กันเป็นมือ
คันเบ็ดหลุดมือเหี้ย
นี่แม่งไม่ปลาแม่งไม่กัดอยู่แล้วลากเบ็ดไปด้วยอยู่หน้าแม่ง
โอ้ยคลิปนี้ฮาแม่เมย ไว้กันเบ็ดหลุดมือเลยเหี้ย
แล้วไปไหนอ่ะ เอามึงไม่ปล่อยไม่ให้กูเล่นมึงอ่ะ
ไปไหนวะ
เฮ้ยไปไหน
ไม่รู้กัดโดนด้วยเมื่อกี้ อยู่นานเท่าไหร่เนี่ย เต็มลอก กูเหนื่อยแล้วนะ โอ้
อะไรวะ
ไม่ไป <laughs> ดีนะนิ้วเร็ว แม่งเอ้ยตายหาไปทีแรกก็จบแล้วไอ้จัด วัดกันไงคันเบ็ดหลุดมือ อ่อนยิบหาย
เสื้อตกปลา ลายทหารสีเทา คุณไหมใครละ
ใครอะ
ใครวะ
ใครวะ
ลายทหารเนี่ย
รถพ่วง
เออ
ใครวะ
นั่นเอ๋ไหมเอ๋อะไรน่ะ
เอ๋ไหนอีกอะ
เฮ้ยโดนแล้ว
โดนแล้ว
อยู่ไหม
โดนแล้วอยู่แล้วเย็บ โดนแล้ว
อยู่ไหม
โดนแล้ว
อุ้ยช้างก็ดูแวนโดนจนได้
โดนแล้ว โดนแล้ว
มาแล้วจ้า
กะปอมเอพี่เฮ
มาแล้วจ้า เฮฮัชชา
ชาชา
ลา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 เอาไม่เข้ามาทีอ่ะเอาเข้าต่อเฮีย
เอา
เอาเอก ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เฮฮัชชา
เฮชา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 กล้องกูไปไหนแล้ว
ซูมออกหน่อยซูมออกหน่อย
ซูมแล้วซูมแล้วซูมอยู่
อ๋อ เฮ้ยเหยื่อพี่เอก
เหยื่ออยู่ข้างล่างปากมัน ร้อยไอ้นั่น ร้อยเหงือกร้อยเหงือกร้อยเหงือก ร้อยเหงือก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 
โอ้โห โชว์หาโชว์ทำไมโชว์ทำไม บอกพี่สิ สนุกดีเฮ้ยทะลุโชว์
เฮชลาหัดชาเฮ โอ้ยเขาลกเฝ้าอยู่8 วัน เอาละเอาละคีปเปอร์มือคีบยากยาก
เฮ้ยผมไม่แต่งมาแล้ว มือมันสั่น
ทะลุ โอ้ เอามึงเอา เอา มึงเอา รอดแล้ว
เฮชา
บอกแล้วมีเล็ก
ก็ แต่มึงบอกตรงโลกไง มึงหลอกกูคุณหลอกดาว
โอ้
โอเคครับเป็นกระป๋อมเอฮะก็เดี๋ยวเราปล่อยไปนะฮะ
ยัง
ยัง เอาไป
เดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยว โอ้ยนานโดนทีไว้สั่นหมดเว้ย กัดตอนไหนรู้ป่ะสายฟูกูนั่งแกะสายอยู่
ไปขึ้นบน
ระวังกล้องดับนะ โอ้ เฮ้ยหลุดพอดีเลยเจี๊ยบอีอะ สายหย่อนไง สายหย่อนหลุดเลย โอ้ย โอ้ย
ลั่นเปียเลยเอ้ยตัดต่อไอ้ตัวนู้นได้
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
มึงไปเหนียวไกลทำไม
ตัดต่อไอตัวนั้นอ่ะไอตัวเป็นคันเบ็ดหลุดมือ โอ้ยกขึ้นมาหลุดพอดีเลย มันทะลุอะครับแต่ว่าพอดีสายมันหย่อน กัดเป็นกระปอมกาครับเฮ้ยโอ้โหเลือด กระปอมเอครับผม โอ้เฝ้าอยู่นาน โดนทีแรกผมวัดคันเบ็ดหลุดมือครับ ไม่เจอนานไงอ่อน เป็นชะโดครับผมดู โอ้ น่าจะเกือบ4ครับตัวนี้ โอเคครับผม
ถ้ากูไม่ติดผูกสายนะโดนกูนะ
โอ้ยเลือด
ไปเลือดตรงไหนมาอีกอะ
คิปเปอร์มึงหนีบัว กระปอมเอนะเป็นหนึ่งครับผม โอ้ย มีกระปอมเอ มีเฮแน่นอน ลั่นเปรีย
ลั่นเดยเค
โอเคครับฝากผลงานด้วยครับอีกหนึ่งทางเลือกกับงานชะโดครับผม กระปอมเอ ใบอ่อนครับ งง
อะไรใบอ่อนวะ
สุดยอดไง <laughs> โอเคครับ
<laughs> อันนี้รอ
รอเล่นอยู
โอ้โห
่ ไปครับผม
ดีนะไหวตัวทันพี่เค